ขอขอบคุณเพจผู้แปลที่ให้ผมเอามังงะมาพากย์ด้วยนะครับผม จากเพจแครอทชั่งกิโลครับผม อย่าลืมไปติดตามกันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับ โลกนี้เหลือมนุษย์แค่สี่สิบสามคน ทำไมล่ะ แล้วปีศาจที่ไล่เรามันคือตัวอะไรกันแน่ สงบสติหน่อย โจ้ไป เราต้องทำความเข้าใจกับสถานการณ์ตรงหน้าก่อน ฉันต้องใช้ชีวิตที่นี่ เพราะงั้นจึงเดินสำรวจรอบๆนี้มานานหนึ่งสัปดาห์แล้ว ที่นี่เป็นฐานทัพใต้ดินที่ถูกปิดตาย โดยแบ่งออกได้เป็นห้าชั้นด้วยกัน ชั้นที่หนึ่งเป็นชั้นที่มีความอันตรายที่สุด ถ้าไม่มีการเตรียมตัวก่อนขึ้นไปแล้วก็ไม่มีชีวิตรอดแน่ๆ ชั้นที่สองและสามเป็นชั้นที่ใช้อยู่อาศัย ชั้นที่สี่เป็นชั้นที่ใช้เก็บสะสมเสบียงต่างๆ ห้องทดลองห้ามเข้า ส่วนชั้นที่ห้านั้นมีห้องทดลองที่เข้าได้เฉพาะด็อกเตอร์จวงเพียงคนเดียวเท่านั้น ห้องของฉันไม่มีหน้าต่าง เหมือนกับคุกไม่มีผิดเลย นอกจากด็อกเตอร์จวงคนเดียวที่เป็นผู้ใหญ่ ก็มีแค่เด็กเต็มไปหมดเลย เขาจะเลี้ยงดูเด็กพวกนี้ยังไง คุณครูเอาอาหารมาให้กินแล้ว อืม อร่อย เสบียงของเรามีจำกัดนะ ตอนนี้เหลือแค่อาหารแห้งแบบนี้แหละ เอ๊ะ งั้นเหรอ เออ เออ รสชาติแย่ชะมัดเลย มิน่าล่ะเด็กคนนี้ถึงบอกว่าขนมที่หมดอายุอร่อย เฮ้ย พี่ชายไม่กินแล้วใช่ไหมคะ ฮะ พอแล้วไอ้ซ่า เดี๋ยวก็อิ่มจนอ้วกหรอก ตอนนี้เธออิ่มแล้ว แต่สมองสั่งการช้าไปหน่อยเท่านั้นแหละ หนูจะกิน หนูยังไม่อิ่มเลย หนูจะกิน หรือไม่นำตัวไปเลย นายเรียกฉันว่าด็อกเตอร์จวงก็ได้นะ ส่วนเด็กคนนี้เป็นรูเมทของนาย ชื่อไอซ่า ถ้าสงสัยอะไรก็ถามเขาได้ ถามได้ใช่ไหมครับ เด็กคนนี้จะกินผมไหมเนี่ย ไม่ขนาดนั้นหรอก เด็กคนนี้แค่กินจุ แต่ไม่กินคนหรอกนะ งำ แต่ว่าคุณถูกกัดจนเลือดออกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรหรอก เด็กคนนี้แค่ห่วงของกินน่ะ หลังจากกินข้าวเสร็จต้องเข้าเรียนนะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ สิ่งที่พวกเขาเรียนก็เหมือนกับที่ฉันเคยเรียนแต่บางอย่างก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ทั้งประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ที่ฉันเรียนมาพวกเขาไม่รู้จักเลย แต่คณิตศาสตร์ฟิสิกส์และชีวะกลับเหมือนที่เราเคยเรียนเป๊ะเลย วันนี้จะเรียนเรื่องใหม่ใช่ไหมครับ ใช่ วิชานี้เรียกว่าวิชามารสวรรค์นะ ก่อนอื่นเลย ฉันจะสอนเรื่องมารหมาป่าสามตา โลกภายนอกได้ถูกมารสวรรค์ครอบครองไปเรียบร้อยแล้ว มารสวรรค์ พวกเธอจะต้องเรียนรู้พลังที่เอาชนะมารสวรรค์ให้ได้ มารหมาป่าสามตา ชื่นชอบการฆ่าฟันมนุษย์ เขามีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตามใจชอบและเป็นอมตะ การที่จะเอาชนะมัน คือทุกคนจะต้องมีจิตใจที่แน่วแน่ไม่ถูกไอ้พลังมันหลอกลวง และที่สำคัญคือห้ามเกรงกลัวความตายเด็ดขาด สะสะสอนอะไรของเขาอยู่วะเนี่ย ปีศาจที่ไล่ฆ่าเราคือ มารสวรรค์งั้นเหรอ นอกจากฐานทัพแห่งนี้แล้ว มารสวรรค์กระจายอยู่ทั่วทุกที่ จนเปรียบเสมือนนรกของเรา มีเพียงที่ที่ฉันสร้างมันขึ้นมาด้วยมือแห่งนี้เท่านั้น ถึงจะเป็นสถานที่ปลอดภัยที่สุด ทุกคนดูไม่ตกใจกับคำพูดของด็อกเตอร์จวงเลยสักนิด หรือว่าโลกาวินาศจะมีอยู่จริงๆงั้นเหรอ ด็อกเตอร์จวงเป็นผู้ใหญ่เพียงคนเดียวของที่นี่ เด็กน้อยพวกนี้ยังอ่อนต่อโลกเพราะงั้นจึงง่ายที่จะควบคุมพวกเขา ไม่ว่าด็อกเตอร์จะพูดอะไรทุกคนก็เชื่อไปหมด ถ้าสมมุติว่าสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดจะเป็นเรื่องโกหกล่ะ ถ้าหากว่าด้านนอกฐานทัพยังปกติดีล่ะ ไม่ได้การแล้ว ฉันจะต้องออกไปดูด้านนอกให้เห็นกับตา ดูให้แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เฮ้